เฮ้ย เพื่อน อะไรอะเพื่อน ฉันเริ่มง่วงแล้วเนี่ย เอ้ย พวกเราได้ไปถึงบ้านเลยเนาะ รอให้มันถึงบ้านทำไมอะ เอาพวกเราก็ได้กลับบ้านไง ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแต่ช่วงนี้ฉันได้ข่าวเรื่องหนึ่งมา ว่า คือเนี่ย คือฉันได้ยินข่าวว่า มันมีไวรัสตัวหนึ่งอะที่ถ้าเกิดว่าเราได้รับความสกปรกเข้าไป ประมาณ 50% เราสามารถแปลงร่างเป็นซอมบี้ได้ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนั้นก็ดีสิ ดีบ้าอะไรล่ะฮะ นายรู้ไหมว่า คือไอ้ไวรัสนั้นอะคือมันทำให้เราเป็นซอมบี้แบบถาวรเลยนะ แบบเราไม่สามารถกลับมาได้เลย โห แล้วมันเกิดจากอะไรอะ จะเกิดจากการที่เราทำทุกอย่างนี่แหละ อ๋อ ไวรัสซอมบี้นะ เอ๊ะ แต่ว่า ว่าอะไรเหรอ พอดีฉันมีน้ำยาที่มันสามารถแปลงร่างซอมบี้ที่มีสติได้ แต่ว่ากลับไม่ ว่ามันกลับไม่ได้นะ ไปฉีดให้คนอื่นเถอะ แต่ว่าฉันก็ได้ข่าวเหมือนกันว่ายาที่นายถืออะ คือยาที่มันอยู่ในกระเป๋านายอะ เมื่อกี้นายถือแต่ว่านายเข้าไปแล้ว คือนายเนี่ย คือฉันได้ข่าวว่ามันสามารถแก้อาการซอมบี้ได้นะ เอ้ย ก็ดีสิ ใช่ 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 นี่ก็ดีเลย ว่าแต่เราสงสัยว่า เราก็ต้องไปฉีดให้ใครอะ ไม่รู้ดิ เอ๊ะ ว่าแต่ นี่ทำไมท้องฟ้ามันดูซีดๆน่ะ หรือว่าจะมีไวรัสซอมบี้บุกเข้ามาในเมืองของพวกเราแล้ว เมือง 353 กำลังบุกด้วยไวรัสซอมบี้ อ้า อ้า นี่ไง นี่ใช่ไหม ใช่แล้ว ใช่แล้ว สีแบบนี้แหละ นี่แหละ เป็นที่เป็นบอกเหตุว่าไวรัสซอมบี้ได้เข้ามาแล้ว โอ้ แต่ใครเป็นซอมบี้เนี่ยฮะ ไม่รู้ดิ ถ้าเกิดว่าเจอซอมบี้เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพวกเราไปซื้อปืนนะ แถวนี้ไม่มีปืนนะเพื่อน แล้วแถวนี้บ้าง เอ็งสมองเสื่อมมา ที่นี่เป็นป่าเว้ย อ่ะ ป่าละ แล้วข้างหน้านายคืออะไรนะ ไหนอะ หมายถึงข้างหน้าฉันแล้วเหรอ ใช่แล้ว ใช่แล้ว นั่นก็คือ AK-47 แต่ฉันมีพลังตัดต่ออยู่ ที่ตัดต่อมาให้ โอเค ตัดต่อมาแล้ว โอ้ย อย่างเร็วเลยเพื่อน ขอบคุณนายมากเลยนะ ฉันมี AK นะ ซอมบี้จากไหนก็มาเหอะ นาย เดี๋ยวฉันใส่กระสุนให้นายก่อนนะ โอเคพวก นี่แหละกระสุน ใส่เข้าไปเลย กระสุนอะไรเพื่อน อย่าถามมาก โอเค เร็วๆ โอเค แต่ต่อไปพวกเราก็ต้องไปหาซอมบี้ ทำไมอ่ะ เอ๊ะ ฉันก็อยากยิงซอมบี้นะ เอ๊ะ ก็ไปดิ โอเค นั่นไม่เลยนะ ทำไมเหรอ ก็เอ็งมีปืนไง เดี๋ยวถ้าเกิดซอมบี้มามากเกินไป เดี๋ยวฉันใช้พลังตัดต่อให้ โอเค เจ็บเจ็บ เฮ้ย ตัวอะไรเขียวๆ น่ะ นั่นมันอะไรเหรอ จิ้งจกเขียว จิ้งจกเขียวของเอ็งวะเนี่ย ซอมบี้ชัดเลย เอาเหรอ ตัวสีเหมือนกันนะว่าก็จิ๋วเต่า หรือว่าจะกุ๊ก หรือว่ากุ๊กไก่ กุ๊กไก่มันไม่มานะ มันสีน้ำตาลด้วย เดี๋ยว ฮะ เสียงนี้ใช่เลย คนออกโรงพยาบาลบ้า จะบ้าเหรอ เอ้ย ไง ฉันรู้สึกว่านายแปลกขึ้นนะเนี่ย แปลกขึ้นยังไงเหรอ นายเหมือนเดิมเลยแหละ เอ้ย เตรียมตัวยิงนะเพื่อน เตรียมตัวยิงนะ ในอีก สาม สอง หนึ่ง เตรียมตัว ยิงได้ อีตายได้ไง มันไม่ตาย ทำไงอ่ะ เอ็งนายใช้พลังตัดต่อเลยสิ โอเค เสร็จแล้ว อ๋อ เดี๋ยวนะก็รู้เองอะ พลังนายคืออะไร จริงดิ แล้วพลังฉันคืออะไร แน่นะ พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพลังนาย แล้วมันก็ตื่น ของฉันตื่นก่อน คือตื่นตั้งแต่ EP แรกเลยแหละ EP แรกหมายความว่าไง ก็แล้วแต่ทำคลิปยังไง เอ็งจำไม่ได้เหรอ ถ่ายทำคลิปอะไร อย่าใช้พลังตัดต่อกับฉัน ไม่งั้นฉันตายไปทันทีเดียวนะ โอเค ฉันไม่ใช้หรอก แล้วซอมบี้จะทำไงอ่ะ ยิงดิ ปืนกระสุนแย่ เอา งั้นฉันใช้พลังตัดต่อกัน รบออกไปซะ เกหายไปแล้ว แล้วนั่นคืออะไรนะ ไหนอะ เอ๊ะ ทางรถไฟไปไหน เฮ้ย เอาไปดีกว่า ไปกัน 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 นี่ไงที่ฉันใช้พลังตัดต่อในการพาไปดู อ๋อ พลังตัดต่อบินได้ นายเองด้วย โอเค ว้าว พลังตัดต่ออีกแล้วกัน เองใช้อีกก็ไม่กลัวพลังหมดเหรอ เออ ฉันไปถามเจ้าของช่องแล้ว เขาบอกว่าพลังฉันไม่มีหมด ทำไมอ่ะ พลังนายโคตรโกงเลย แต่พลังนายโกงกว่าฉันอีก คือพลังอะไรอ่ะ ไหนเองก็รู้ พลังอะไรเหรอ บอกสิ เออฉันก็จะลองบอกหน่อยแล้วกัน หวังคนดูจะไม่โกรธแล้วกัน พลัง AK ยังไงเหรอ ถ้าเกิดว่านายเผลอไปใส่กระสุนดินเข้าไป ทำไมอ่ะ เละแน่ หมายถึงเละอะไร ของสีแดงเต็มหน้านายแหละ ฮะ นั่นแหละ ฉันก็จะไม่บอกว่าอันนั้นนะ อันนั้นหมายถึงอะไรอ่ะ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ สีแดงอ่ะ น้ำแดงเหรอ เปล่า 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 อันนั้นน่ะ สีแดงที่มันออกอะไรจากตัว ฉันเก็ตแหละ โอเค คำพูดด้วยกัน โอเคเพื่อน ว่าแต่รถไฟอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวพาออกมา นายออกไปก่อน ได้เลย ผมหลุดเฉยเลย ใช้พลังตัดต่อ เอาผมกลับมา กลับมาแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณมากนะ มากเลยนะ เดี๋ยวจะสร้างรถไฟให้ ได้เลย รถไฟจงมา เดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้ย เอ็ง นายสร้างทางรถไฟมาทับอย่างนี้เลยเหรอ ก็เจ้าของเขาบอกว่าให้สร้างแบบเนี้ย งั้นก็เข้าไปเถอะ เรียกไปเปล่า นายอยู่หลังแล้วกัน เพราะนายมีปืน ก็ได้ก็ได้ ชิป ฉันอยู่หน้านะ โอเค เพราะฉันมีพลัง ชิป ฉันบินได้ ฉันบินได้น่ะ ก็แค่ 1 วิ ไปสู่ธรรมชาติ เออ พอก่อนเพื่อน พอก่อน เอ๊ะ พอแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ คือฉันเห็นตัวอะไรข้างหน้าน่ะ ตัวอะไรเหรอ ฉันขอใช้กล้องแป๊บ ฮะ บอสภาคแรก บอสภาคแรกเหรอ โอเค บอสตัวแรกชื่อว่าบอสซอมบี้ บอสซอมบี้เหรอ หาข้อมูลแป๊บ โทรศัพท์ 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 นี่อยู่ไหนนะเจอแล้ว เจอแล้ว เขาบอกว่าบอสซอมบี้จะถือ คือมนุษย์ที่ฉีดยาซอมบี้เข้าไป จึงทำให้มันนั้นเป็นซอมบี้ที่เก่งที่สุด ถ้าเกิดว่าสามารถจัดการมันได้ ก็ถือว่าคุณเก่งระดับหนึ่งเลย แต่บอสตัวต่อไปจะไม่ใช่แบบง่ายๆอย่างนี้แล้ว แต่โปรดทราบจุดอ่อนของมันคือที่ดวงตา ให้ยิงไปที่ตรงนั้น ถ้าเกิดว่าโชคดีพอจะโดน ถ้าเกิดว่าโชคร้าย แล้วมันจะปัดออก และเสียงอาจโดนคุณได้ โอ้โห อิบอายแล้วไง มันสามารถปัดได้ เก็บแป๊บ เพื่อน อะไรเหรอ จุดอ่อนมันอยู่ที่ตาน่ะ โอเค สลับกันเพื่อน ได้เลย ได้เลย คือให้ลงมาเนี่ย ขึ้นไป ไปยิงมันเนี่ยนะ พลัง AK ของนายอ่ะ ได้เลย ได้เลย ขออ่ะ ปืนแป๊บ โอเค มาแล้ว ไปเลยนะเพื่อน เอาเลย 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 ฉันเชื่อในฝีมือนาย โอเคนะ ฉันเชื่อฝีมือนาย ได้เลย ได้เลย มากระสุนเตรียมพร้อม ก็หาข้อมูลแป๊บ โทรศัพท์ โทรศัพท์ โอเค ข้อมูลเขาบอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่ากระสุนดินอาจสามารถทำให้มันบาดเจ็บได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ถึงตาย ให้ยิงถึงสองครั้งถึงห้าครั้ง มันอาจมีสิทธิ์ตายได้ โอเค ให้ยิงถึงสี่ถึงห้าครั้งนะเพื่อน ได้เลย กระสุนดิน มีอยู่สามนัด เพิ่มมาอีกนัด นี่ฉันแอบไปตักมา โอเค นี่แกยังไม่โดนยิงเลย ยิงไป พลังชาร์จ ชาร์จอีกแล้ว จ้า ว้า โอเค กระสุนอีกต่อไป ให้ยิงไป จ้า โอเค เราสามารถจัดการมันได้แล้ว